หน้าม้าการีน่ามาหรือยังเนี่ยอาร์เจนตินา
เมสซี่
ปีกขวา
ลีโอเนลเมสซี่
เมสซี่ปะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
ฟอกไตด่วน
โอ้ยยังไง
โอ้ยนิดเดียว
เฮ้ย
สวัสดีครับผมติดตาม X FIFA ไม่ใช่ FIFA สวัสดีครับติดตาม XFC Online อยู่กับเจมือทองด้วย นะครับเมื่อกี้เปิดเพลงทำไมไม่ห้าม
ใช่
นั่งกันอยู่2คนไม่ห้ามกันเลย
ต่อเลย
เจเขาบอกว่าอยากจะเปิดอีกสัก 20,000 พี่เต๋าได้ไหม เพราะว่าเจเขาบอกว่าผมคิดว่าวันนี้ SPL ต้องมาแน่ๆ
top 70นี่โหดอยู่ไหม
SPL ต้องมาแน่ๆท็อป70จัดไปดีครับ 20,000
เนี่ย
จัดไปดีครับ 20,000
เฮ้ยไม่
ขอดูคอมเมนต์หน่อยขอดูคอมเมนต์หน่อยจัดให้กับคนดูแล้วห้ามแทบตายกิจนี้ลั่น
ห้ามแทบตาย เราไปรับ SBP ข้างล่างมาเลยนะ
ต้องรับแล้วล่ะ ถ้า1วันจริง
ไม่ไปแลกรถมา
โอเค แล้วก็มารับครับ SPL นะฮะ
รับได้สองที
ไม่เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะครั้งที่แล้วแบบ
นี่แล้วเกลือไหม
เกลือไงไอ้3 ถึง 8อ่ะ
แล้ว SPL ได้ตัวอะไร
ครั้งที่แล้วเกลือ SPL จำไม่ได้ได้คูตินโญ่ป่ะคูตินโญ่นี่ SPL ป่ะ
LOL
LOL
ขายไปแล้ว ขายไปแล้ว
แต่ก่อนอื่นนะก่อนที่จะไปนะครับ
รับตัวนะ
ฝากตัวนี้ก่อนฝากคลาสนี้ก่อนครับ Juventus Ambassador นะครับนี่เดี๋ยวเราจะขึ้นกราฟิกให้นะฮะ Juventus Ambassador นะครับมีทั้งหมด14ตัวนี่นะครับเล็งๆกันไว้เลยนะมาแน่อยากได้ซามบอต้าพี่อยากได้ซามบอต้าปีโลเน็ตเวทแล้วก็บักโจพี่ชอบบักโจ
เปิดก่อน เวทด้วย
ใช่โอเค
ติด 100% นะอันนี้ เฮ้ยเดินออกมา
นั่นน่ะ โอ้โหเอฟเฟกต์เยอะจัดไป
เราไม่ได้เล่นกิจกรรม
เมื่อกี้เติมไปแล้วเดี๋ยวไม่เล่นเดี๋ยวมันหมดก่อน
นึกว่าจะเปิด item มาเข้า item เปิดรอ
โอเค SPL ครับมา
200
แลกไป200
วันนี้จะกดทีละ200เรื่อยๆเลยไหมเพราะว่าเราออกไปแลกข้างล่างเนี่ยคนมันคิดว่ากิจนี้ไม่เล่นแล้วเขาก็เลยปรับ rate ให้มันแบบดีหรือเปล่า
อ๋อเจบอกว่าถ้ากิจนี้คนคิดว่าเขาไม่เล่นกันแล้วก็เลยจะปรับเรทให้ดีขึ้น
เป็นไปได้
เป็นไปได้ว่าตอนนี้แหลกมากอ้าวค้างเลย
สรุปกิจนี้เล่นไม่ได้หายไปเลยพบ
ค้างเลยยังไงนี้16ใบ ได้อาจจะได้ของดีระหว่างเปิดก็เดี๋ยวเรา ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราเปิดต่อนะฮะเปิดต่อนะครับทุกคนเห็นนะฮะทุกคนเห็นนะครับมาเปิดที200เลยเร็วกว่าเยอะครับเปิดในเว็บนะฮะเอ๊ะหรือเปล่า
ใช่ <laughs> น่าจะเร็วกว่า
เอ๊ะหรือเปล่า19ใบใบซ้ายของดีสุดครับใบกลางล็อกเลทนี่เขาบอกโอเคงั้นขอลุ้นใบซ้ายแล้วกันใบซ้ายมา
ไปใช้เรียบร้อย
โอเคใบซ้าย รับของเสร็จพอดีมาเปิดกันเลยดีกว่าอันนี้เป็นกิจกรรมของ SPL นะครับ
ดูเงินก่อนนะ
ดูเงินก่อน51
51
เอ้ยมีอยู่51
อ้าว
โอ้ยอันนี้ได้เงิน M เยอะกว่านะเอ้ยใช่ไหม
เอา
อันนี้ก่อนนะ
ได้ครับ
ดาบ100 Hard Worker
โซบอไลแม็กอลิสเตอร์
เปิดเลย2ใบ
นี่โซบอไลแม็กอลิสเตอร์
เปิดเลย2ใบครับไปครับกับกิจกรรมใหม่ครับไป ไฟลุกแล้ว เยอรมันเซนเตอร์แบ็ก
ไม่ใช่
ตัวนี้แหละ
แล้วอีกตัวล่ะ
โอ้
ใคร
อะไรไม่รู้ ตัวอะไรไม่รู้ ไปต่อครับเรามี14ใบนะเมื่อกี้เราได้14ใบ แล้วก็ฝั่งนี้ได้11ชิ้น
โคตรเยอะอ่ะเปิดมันเลยอันนี้ที่ได้ฟังได้
อันนี้109โอเคคนละใบมา จะได้อีกไหมจะได้ฟันได้อีกไหม FC Ambassador
ต้องอัพก่อน
ต้องอัพก่อนนะ
กดอัพ
ไปสาธุครับ
มูโกโก้ไม่ใช่
ไฟลุกแล้วอังกฤษ
ตัวเดิม
อังกฤษเหรอ
แต่ปีนี้มันมีตัวน้อย แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะโหด
ซอนอีกตัว ไปครับอีกใบหนึ่งฟันได้มาฟันได้มา
กองกลางมาฟันได้ลิเวอร์พูล โอ้โหล็อกตัวเดิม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 
ตีขึ้นบวก9ไหม
ไม่อันนี้บวก5
อ๋อบวก5เอ้ยแจ็คกิริตมา2ตัวตัวล็อกเอ้ยจะมี SPL ตัวนี้
7ไม่น่าบวก8เนี่ย
เปิดนี่ก่อนไหม
6ถึง8นะ
6ถึง8เหรอ
อันบนมันเท่าไหร่
3ถึง8
แล้วกันมา11ใบนี่
เอา11ใบก่อนนะครับไปใบแรกเปิดไปเลยครับเฮ้ย
บวก3นะบวก8
ให้ลุกหน่อยเถอะโอ้พี่เจเปิดนะครับ
เฮ้ย โอ้โห22เซียบวก8
เบนเซม่า
จัดไป
เบนเซม่าปะ
ซาร่า
ไปแล้วโอ้ คุณเดช
ซาร่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาช่วยลุ้นหน่อยโอ้ยมูเซล่า
จามาล จูดเบลลิงแฮมออกมา22
โอ้โห
จูด
รวยนะเฮ้ย LN อังกฤษดูนี่บวก8ป่ะ
โอเว่นลูนี่เหรอเฮ้ย
ใครอ่ะเย็นไรโอ้ยบวก7
นี่บวก8
100บวก8อ่ะ
120โอ้ยยังไง
โอ้ยยังไง
โอ้
โอ้ยนิดเดียวแต่แสน M แตกแล้วมาไปต่อไปต่อ
หน้า LN บวก8เหรอ
นะ
ไม่มีแบบ
เด็กอาร์เซนอลลุ้นเลยอ่ะโอ้
นี่เทพออกมาให้เราบ้างเหรอเฮ้ย
บวก8ไปเลยยากอะไรแพงด้วย117เฮ้ยเฮ้ย SPL
อาราบาไม่ใช่ใครวะไม่รู้จัก โอ้ยบวก8เยเกอร์ บวก8ดอกแล้ว
เฮ้ยมา LOL เช็คเนเบตไม่ใช่ กองหน้าใค ครอ่ะ
อุ้ย
โอ้
ชิกชิกแพทริกชิก
โอ้ยยังบวก7คันหัวแล้วเนี่ยคันหัวแล้วตอนนี้คันหัวแล้วอย่าบอกว่าแค่นี้
ไม่เป็นไรเราต้องมีอีกใบอยู่
โอ้ย
โอ้
โอ้โห้
โอ
ไม่ให้ลุ้นเลยเหรอ
ใครเนี่ยคาริมอเดยามี่ หรอ
ไปสุดท้าย
ชาวเทน หน้าไป
ล็อกฮะ เขาบอกว่าล็อก อ่ะมา FA
โอ้ ชอบ
CDM อย่างน้อยบวก8มาหน่อย
ทีมชาติ
วันยามา
วันวางยามา
อ๋อวันยามา โอ้โห
<laughs> ใช่วิกเตอร์ปะ
เห็นไรแจ็คกิลิต2ตัวขายไปเลย3ตัว
ใช่ตัว V จุดปะจะวางยาหมา
ใช่ครับ B จุด
วิกเตอร์วางยาหมาในตัวนี้ใช่เลย
ขายไปวางยาหมา
<laughs> วิกเตอร์ใช่แน่เลยว่ะตัวนี้
มูเซล่าเอาขายไป แต่เรายังมีอีกเพียบ
ใช่ไม่พอ
ไม่พออ่ะเปิดอันนี้ก่อนเนาะบวก 5บวก5ถึงอันนี้นะ
ได้ ใช่
หรือเอานี้ก่อนอันนี้ก่อนดีกว่า14 ใบ
น่าจะตัวเต็มมา
ไปใบแรก
เดี๋ยวได้ฮาแลนด์เหรอ 0%
โดอ้วนบวก8พี่ว่า
นี่ไง
เอ้ย
นี่ไงแมทเทอร์เนอร์ เอ้ยนี่บวก5แล้วเนี่ยไม่ใช่บวก3
บวก5ถึงบวก8นะ
เนี่ยบวกเอ้ยล็อกไปบวก5เนี่ย
เออ สู้ๆครับพี่สู้อยู่ครับตอนนี้ แต่ไม่มีใครห้ามเลยตอนนี้โอ้บวก6ละ
เทอเรีย เทอเรีย
เราเคยได้บวก8
ปี23 GY
ใช่แต่ โอ้ย
มันจะมีบวก8ให้ไหมเนี่ย
โอ้ย ใบนี้เขาบอกล็อกเลทจริงๆด้วย
เฮ้ย
ไปครับไปพี่เจเปิดไป
เฮ้ย
นี่เราเปิดมาเท่าไหร่มันมีตั้ง10เท่าไหร่นะเมื่อกี้
อืม
ไปใบนี้ต้องมาใบนี้ต้องมาแล้วล่ะถามจริงใช่ถามจริง ถามจริง
โคตรล็อกเลทอะ
จาน
ไม่ตัดเต็มอะนะนักเตะ
หน้าม้าการีน่ามาหรือยังฟอกไตด่วน
<laughs> ฟอกไต
ไอ้เหลืออีก5 ใบมา
<laughs>
โอ้ยไป
ฟอกไต
สเปน โก้ใครวะสปอร์ตไลท์
โลเปส
เอ้ย
ใช่ด้วย
25,000
โลเปสไหนวะ <laughs> มั่วชื่อเอาวะเนี่ย
ไปเจเปิดไป เอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเปิดรัวๆให้ดู
อีก2 ใบ ไปลุกมาไปลุกมา โอ้ ไปสุดท้ายไปสุดท้ายแล้ว โอ้
ล็อกเลด
เกินไปว่ะ
คนละใบเหรอพี่เต๋า
ช้ำอ่ะ ใบนี้ลุ้นหน่อย99บวกลดเกลือมารวดเดียว5ใบเลย เจก่อนพี่เจก่อนพี่ทำใจไม่ได้ละโดนไป 20,000 โอ้โหวันนี้ 40,000 วันนี้ 40,000 ที่แค่กูต้าจ่ายไป 40,000 แล้วเนี่ยขออีกสักตัวดีๆหน่อยเออ โอ้
นี่บวก5ถึงบวก8จริงวะเนี่ย เฮ้ย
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 เป็นไงเนี่ย
เย้ ใคร มาเลเซีย ขายไม่เก่งล้อเล่นนะนักเตะแมนยูนี่นะสำรองลุกชอตัวนี้
สำรองลูกชอ
เอ๊ะตอนนี้ยังอยู่ไหมวิ่ง
เปิดหลังฮาโลวีนมันก็อย่างนี้แหละโอเคมาเลเซียก็ยังโอเค117
มาเลเซีย
MP 21มา
นักเตะเต็ม
ดูดิดูดิดูดิ มาถึงไฮไลท์ของเราแล้ว SPL มา
SPL เอานี่แล้วกันฮาแลนด์นูนเยสเบลลิงแฮมมาเน่แล้วก็
คัดออกเยอะไหม
ไม่หรือต้องขัดไหมไม่ต้องนะไม่ต้องอ่ะ
ต้องคัดไหมอันเนี้ย
ไม่น่าต้องอ่ะตัวมันก็ stat มันก็เนี่ยมาเลเซียก็อยู่ในนี้พอดีไม่ต้องอ่ะแต่มาเลเซียคนอยากได้เยอะมันเลยแพง
อ๋อเด็กแมนยูไง
stat มันไม่นี่ ใช่
อันนี้ต้องคัดไหมครับ
ไม่ต้องครับ
คาร์เกอร์ไหมเอริกเซน
ได้ อีเล็กเซนเรามีแล้ว
มีแล้วใช่ไหม
แต่เป็น BBTB กาลาเกอร์ดีกว่าอยากเล่น
มาเลเซีย
กาลาเกอร์
เมนเดส
กาเลเกอร์
ไม่ได้แล้วเราได้ตัวท็อปแล้ว
ไม่ต้องคัดแล้วนะแต่ไม่ต้องคัดเนี่ย
เฮ้ยราฟาเอลเลอาแน่เลย
UCL ยังเหลือ2ใบครับเมื่อกี้เราแค่เอาแค่ตัวเดียวเข้าไป UCL เหลือ2ใบเหรอใช่เหรอครับ
เมื่อกี้เราก็เปิดไปแล้วนะ
เปิดไปแล้วเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย เออว่ะ
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหเกือบแล้วเนี่ยเกือบแล้ว
เฮ้ย เกือบไปปิดคลิป
โอ้โหถ้าไม่ห้ามนะเรียบร้อยมา อันนี้บวก6ถึงบวก8เจก่อนเลยเจก่อนเลย
เฮ้ย
ไปครับ
เฮ้ย ไป
เอ้ย
อุ้ย
เยอรมัน
บัลลัก
ใคร
แต่โบแปดนะ
โอ้ แตกล้าน กดหนึ่งเอ้ามันจะกดแช่ไปเลยเหรอ
เอ้า อย่างนี้ของดี
ของดีปะเนี่ย
เอ้ยไฟลุก
ไฟลุกปะเนี่ยของดีปะเนี่ยอาร์เจนตินา
เมสซี่
ปีกขวา
ลีโอเนลเมสซี่
เมสซี่ปะ
แน่นอน เนี่ย
เฮ้ยบวก7
ลีโอเนลเมสซี่บอกเป็นลีโอเนลกาก้า เอาบวก7อ่ะพี่เต๋า ใช่เหรอ ครับเป็นบวกโอ้บวก8นี่กี่ล้านโอ้โห ขออนุญาตดูก่อนเลยบวก8เป็นไงอะ
โอ้โห โอ้โห
บวก8นี่คือแบบราคา
ราคาเท่าไหร่ 600,000 ล้าน
600,000 ล้านพลังนี่แบบโอ้โห โอ้โห เปิดต่อดีกว่าไม่เป็นไรปะเอากาลาเกอร์
โอ้โหเงียบเลยช่วงนี้เงียบเลย
กาลาเกอร์คอนเนอร์
แต่ละตัวมาเฉียดๆทั้งนั้นแหละ สงสัยกองแช่งมาแล้วอะแรมสเดลออกไป ฮาแลนด์ไหม
ดูซาน
ฮาแลนด์ไหม
เอ็นคุณคู่เนี่ยเอาตัวไหนก็ได้เนี่ย
ได้พี่เจเอาก่อนเลย ไฮไลท์มาแล้วฮะ พี่ถือที่แคกูต้าอย่างนี้แล้วเจเปิดใบแรกนะเจแปนมือทอง
ต้องเมาส์หายครับ
อ๋อมาหายโอเคมาหาย
กดค้าง
ค้างครับเอ๊บ
หายแล้ว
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 ปล่อยเลย
เอาเมาส์เด้ง
SPL ใบแรก ฮึบ โอ้โหอิตาลีใครวะกองหน้า
โอ้โห เฮ้ยไปแล้ว โอ้โห สกามาก้าโอ้โห สกามาก้าโอ้ย
นึกว่าเลเอาโอ้โห
ไม่เอาอะเติมเพิ่มเราเล่น <laughs> พี่เต๋าพลังกูต้าพาฮาแลนด์ออก
พลังทีแคลกูต้าครับ
ฮาแลนด์ฮาแลนด์
คลิปนี้นะครับสนับสนุนโดยทีแคลกูต้าครับ 20,000 บาทนะครับใครอยากตัวขาวใสหน้าขาวใสต้องทีแคลกูต้านะครับผม 3 in 1 ครับกูต้าไทโอนะครับลูทัสซีแล้วก็คอลลาเจนจากปลาทะเลนะครับ490 บาทหาซื้อได้ช่องทางนี้ครับไป สนับสนุนพวกพี่เต๋าด้วยนะครับมา สูตรเรา
ฮาแลนด์ฮาแลนด์
กด1แช่ไว้ครับ
เฮ้ย
รอเมาส์หายมือซ้ายถือทีแคลกูต้า
แค่ประเทศออกมาเป็นโปรตุเกสก็พอใจแล้วนี่
เมาส์หายแล้วปล่อยครับไป
ฮาแลนด์
ไป
วินิซิอุส
ไป
โอ้ลุยดิอาสลุยดิอาสลาล้านพี่เต๋าไม่ต้องซื้อแล้ว
ไม่ใช่
โอ้
ใคร
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ซินิสเทอร่า
โอ้โหลุยดิอาสทีมชาติเดียวหรือเอ้ยคนละอันมันสลับสีกัน
ใครวะ โคลัมเบียใช่
เอาโคลอมเบียเหรอสองเท้าสองเท้าไม่ค่อยเร็วเลยช้ามาลุยดิโอ้ย
โคลัมเบีย โคลัมเบีย
นี่สกามาก้าหม่งดีนะพี่เต๋าตัวมันหม่งโคตรเก่งอ่ะดูจบสกอร์อย่างสวย
อุ้ยสูง195
ใช่มันหม่งโคตรเก่งพี่เต๋าแล้วดูเอาไปเปิดหม่งได้เลยเดี๋ยวลองดูค่าพลังหม่งมันอะ
128
หม่งบอล128กระโดดน่าจะสูงไม่รู้ว่าเนี่ยพลังแฝงหม่งบอลเห็นไหมตัวนี้มันหม่งนี้
วงบอล128กระโดดเท่าไหร่กระโดด132เออ
ตัวนี้เปิดหม่งได้
เอ้ย ช้ำใจว่ะ
ยังไงต่อ เอาเนี่ยอะไรอ่ะใช่เหรอ เปิดสรุปเราเปิดแต่ ACL อย่างเดียว
มันยังไม่ได้ไฮไลท์อ่ะ
เนี่ย
อีกสักหมื่นไหมอีกสักหมื่นไหม
ก็ ต้องการเหนียวมาเผื่อแบบได้นูนเยสสองตัวนูนเยสฮาแลนด์
พรุ่งนี้ 50,000 เลยนะวันเนี้ยทั้งหมดเนี่ย
หกเลย
พอแล้วพอแล้ว
โอเค
โอเคครับ ดีนะทำไมไม่ห้างพอแล้วพอแล้วเรา
ได้
ได้ไปแล้ว
สกามาก้าละตัวโหด
ได้สกามาก้าแล้วก็
<laughs> ชื่ออะไรวะสเปนโต
มาเลเซีย
จัดไป
มาเลเซียแพงสุดครับกิจนี้ SPL ตามนั้นฮะเก็บเงินไว้กิจอื่นดีกว่าก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้จัดไปครับ
โอเค